วันนั้นทักษิณทำอะไรทราบไหมครับ เขายกคณะไปประเทศพม่า ไปทำอะไรพี่น้องทราบไหมครับ ไปทำพิธีกรรม คุณไสย เพื่อที่จะเอาชนะมวลมหาประชาชนที่ลุกขึ้นต่อต้านเขา มันบ้าขนาดนี้แล้วพี่น้อง แสดงว่า ทักษิณยิ่งลักษณ์สมุนบริวาร จนตรอกแล้ว จนแต้มแล้ว ไม่มีปัญญาที่จะมาแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมือง พึ่งไสยศาสตร์แล้วไปพึ่งมนต์ดำแล้วครับพี่น้องครับ ผม อเนจอนาถใจกับมันจริงๆไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะ หมกมุ่นกับเรื่องไสยศาสตร์ แทนที่จะแก้ปัญหา ของประเทศ ปัญหาของประชาชน ปัญหาของชาวนาอย่างตรงไปตรงมา มันไม่ต้องไปพึ่งไสยศาสตร์หรอก มันไม่ต้องดันด้นไปทำพิธีถึงย่างกุ้งประเทศพม่าหรอก แค่เอาข้าวในโกดังไปขายและเอาตังไปให้ชาวนาเรื่องมันก็จบ นี่ไปทำพิธีกรรมกันใหญ่โต ไสยศาสตร์ที่ไหน ที่มันจะชนะ บุญกุศลที่คนไทยทั้งประเทศเขาสร้างร่วมกันในการช่วยชาวนาครั้งนี้ได้ ให้มันทำบาปต่อไป ให้มันทำบ้ากันต่อไป พวกเราเดินหน้าทำความดี ทำบุญต่อไปพี่น้องเราเดินถูกทางของเราแล้วให้พวกมันลงนรกไป